ปีพุทธศักราช 2328 สยามนครราชธานี เมืองที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเริ่มปกครอง แต่แล้วชะตากรรมแห่งสยามกำลังจะเผชิญกับการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
สยามยังอ่อนแอ เราจะยกทัพเก้าทัพยึดแผ่นดินนี้คืน แม้พวกมันจะยกทัพมาจากทุกทิศทาง แต่สยามไม่ใช่ดินแดนที่จะยอมให้ใครมาบุกเบิก ข้าจะตั้งรับทุกทาง ออกบุกในทุกแนว ข้าจะนำทัพไปตั้งรับที่ด่านเจดีย์สามองค์ ให้พวกมันไม่สามารถผ่านไปได้ ไม่ว่าพวกมันจะมีจำนวนมากเพียงใด ข้าจะทำให้มันรู้ว่าสยามไม่อ่อนแอ
ทัพพม่ามีถึง9ทัพ พวกเราจะต่อกรกับมันได้หรือไม่
หากสยามล้มลงในวันนี้ ข้าจะไม่ให้พวกมันเหยียบแผ่นดินนี้ง่ายได้ ข้าจะนำทัพไปสู้สุดชีวิต
ทัพพม่าบุกโจมตีทางด่านเจดีย์สามองค์ทว่าทัพสยามไม่มีวันยอมแพ้ การต่อสู้ที่ทุ่งลาดหญ้าจะกลายเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ
พวกมันต้องหลีกทาง เราจะปกป้องนครศรีธรรมราชให้ได้ จะไม่มีใครมาทำลายแผ่นดินสยาม
พระยานครศรีธรรมราชสามารถต้านทัพพม่าไว้ได้สำเร็จชัยชนะที่นครศรีธรรมราชทำให้พม่าไม่อาจยึดครองแผ่นดินใต้สยามได้ สงครามเก้าทัพสุดท้ายชัยชนะตกเป็นของสยามในการปกป้องแผ่นดินการต่อสู้ครั้งสำคัญที่พิสูจน์ว่าสยามจะยืนหยัดสู้จนถึงที่สุด